นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะตำนานโป่งไปเข้าไปดูกันนะคะ นี่เราขับเลยเราเลยต้องย้อนกลับไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาที่ตำนานโป่งนะคะ
อะไรติดฟัน
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ยังไม่ต้องกล้องสวยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็ตรงนี้เรามาถึงแล้วเรามาเจออันดับแรกที่เราเจอนะคะพวงองุ่นนะคะ เราเจอพวงองุ่นเป็นอันดับแรกเลยนะคะ อ่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีแบบว่าให้แบบเราเล่นกิจกรรมนะอะไรอย่างมากมายนะเนี่ยมีอย่างเช่นอันนี้นะคะ แบบว่าสกูตเตอร์นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ
นี่นะคะทุกคนด้านหลังก็จะเป็นองุ่น
ก็จะเป็นแบบว่า
เป็น
รถสวยๆอะมีรถมาจอดสวยๆเยอะเลยอะ
แล้ว
นี่นะคะเห็นไหมคะ
มากเลย อ๋อนี่คือทางเข้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่เรือ
นี่แล้วเดี๋ยวเราดูด้านหน้านะคะ เนี่ยตำนานโป่งนะคะ วันนี้แบบเรามาแบบสายหน่อยมันร้อนมากเลยอ่ะ
ตอนหรือว่าเรามาเช้าเกินไป
เช้าตรงไหนอะ เรามาสายมันร้อน
จะบีบจมูกทำไมเนี่ย
นี่นะคะเห็นไหมคะ
เนี่ยบีบตรงนี้หักตรงนี้แม่ตรงกลาง
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ตรงนี้สวยงามมากเลยอ่ะ perfect อ่ะ
หักตรงนี้แม่ตรงนี้ ตรงกลาง
แค่บีบมันลงไปแค่เนี้ย
ก็ตรงนี้รถน้อยเราก็จอดอยู่ด้านหลังนะคะ
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย แม่ถ่ายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่มีแว่น
มาก็รีบๆเข้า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 
นี
เห็นเห็น
่ ไป คิวใครคิวมัน ไม่ใช่ละเก่งมือ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากเลยนะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเอออยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์อยากไปดูทะเลหมอกอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา
นะคะเรามากินข้าวแกงบุฟเฟ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนนะคะ
เขามีน้ำปลาให้หนูไหม
ก็บุฟเฟ่นะคะ เก้าสิบแปดบาทนะคะ
เอาน้ำปลามาปะ
กินได้ทุกอย่างนะคะ
ตั้ง
ก็มีน้ำให้เราขวดหนึ่งนะคะ
ไม่เอาไม่เอา มีน้ำให้เราขวดหนึ่ง
แล้วที่เหลือก็ต้องซื้อเองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตังค์แม่
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ มีของหวานด้วยนะคะ
แม่ถ่ายหมดเลยหมดโต๊ะเดี๋ยวเสร็จแล้ว เออยื่นหน้ามามันไม่เข้ากล้องแล้วแกยื่นหน้ามา
โอ้ย โอ้โห
เออหันหน้ามาให้ดิ เอาหมดเลย โอเค
ไปหมดแล้วพี่กว่าเดิมเลย ไหน
แล้วใครแม่
กล้อง
ไม่กินแม่
นะ
โอ้โห
เอ็น นั่นไง
กินนี่ใคร
เออทำได้เรื่อยๆอ่ะเพราะมันไม่มีวันดับอ่ะจริงไหมแม่ป๊อปแม่ป๊อปดู
เข้ากับคนละเท่าไหร่
YouTube ทุกวันไหม
ใช่ดู
เข้ากับคนละเท่าไหร่
ใช่มันไม่มีวันดับอยู่แล้วอะ
เข้ากับคนละเท่าไหร่
ขนาดเวลามีผลกระทบอะไรโควงโควิดเขายังไม่มีเลย
ไม่รู้ คนละเท่าไหร่หนู
ผมก็เก้าหกเข้าคนเท่าไหร่คนละร้อย ได้คนละร้อย
ร้อยหก
นะ
อะไร
ตีสักคนละร้อยเรา
ก็ต้องอีกสี่สิบบาทชมสวน
กินให้หมดกินให้อิ่มเยอะ
อิ่มแล้วอะ
อืม มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
เผ็ดนะคะทุกคน
อืมไม่บอกเขาทำไมเผ็ด
เผ็ดนะ เผ็ด
ก็ข้าวแกงใต้ก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะก็ถึงได้บอกไงคะว่ามันเผ็ดอ่ะพี่ป๊อปอ่ะ
โหแกงใต้มันเผ็ดอยู่แล้ว ไม่รู้
เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่า มันเผ็ดนะคะทุกคน ซึ่งมันก็เผ็ดจริงๆค่ะ
อืมแล้วทำไมว่าเผ็ด
รู้ค่ะ
ทุกคนคะมีไอติมด้วยนะคะเห็นไหมคะ
เขาไม่เดินนะ จะไปนู่นเลย
อืม เรากินของหวานด้วยกินข้าวด้วย
กินมั่วไปเลย
มันจะได้ไม่เผ็ด
เนาะกระดาษหมดแล้ว
แต่ของยี่สุกมีนิดเดียวเองนะ
เราต้องเราต้องชิมนะคะ น้ำยาปักใต้นะคะน้ำยากะทิน้ำยา
แม่ก็ตักไป
เอ่อลูกชิ้นนะคะแล้วก็ไอ้น้ำเงี้ยวราดมานิดนึง
น้ำพริก
น้ำพริกราดมานิดนึงนะคะกลัวกินไม่เป็นนะคะ
แม่ตักให้แม่ชิมให้น้ำพริกอร่อยป่ะ
เราต้องชิมนะคะ
อ๋อน้ำพริก
เพราะเดี๋ยวเราจะมาไม่ถึงปักใต้นะคะถ้าเราไม่ชิมนะคะ น้ำพริกหนูราดมานิด
ว่ามันอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่เอา จะไปเอาแกงมาที่ไม่เอากินแต่ไปเนี่ย ต้มเนี่ย เอาแต่เนื้อเนื้อมาน้ำไม่เอา
มาให้หนูตักด้วยไม่ไปตักบ้างดิแม่ลุก
อืมเลือกของไม่ดี
เอานี้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่หนูว่างหนูขี้เกียจลุก
ไม่ไหวเดินขาไม่ดีบอบอบอ
น้ำยาเลยนะ
กระปะ
น้ำยาแบบคนไทยอ่ะน้ำพริก
น้ำยาน้ำพริก หวานหวาน
มอมตักกระดูกไก่ให้แม่หน่อยแต่เก็บมันไม่ยอมรู้ว่า
ทำไม
อันนี้มีแต่กระดูกแล้วอ่ะ
จะเอาอีก
หนูเดินแล้วตูดออก
เอากระดูกไก่สามก้อน
ไม่กี่บทอิ่ม
มันยุบแล้ว กินประสาทได้แบบ
ใช่
ไม่นะมันกินไม่เป็น
ไม่มันไม่มันได้มันไม่เปรี้ยว อันเนี้ย
เดี๋ยวมันกินผักไม่เป็น
กินเป็นแต่แค่ไม่กิน เพราะไม่ชอบ
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นใช้แหละ
ปวดฉี่แล้ว
เราต้องชิมเราต้องชิม
กินให้มันอิ่มๆพอ
ชิมทุกอย่าง เดี๋ยวเราชิมแบบ หัวไปหางเลย
หนูอิ่มจริงแล้ว กินแล้ว
แล้วมามาชิมแบบนั้นมา
บอก เผ็ด
หวานมาแล้วนะจ๊ะเราต้องกินให้ครบนะคะเดี๋ยวเราจะได้ว่าเราอะกินครบทุกอันนะคะ อืม เลยอ่ะ มีเฉาก๊วยด้วยนะจ๊ะ
ตกใจแบบตกใจแบบ
อื ม
จริตอะ
อืม กินคุ้มมากๆเลยนะคะกินทุกอย่างเลยนะคะ ตักมา ตักมาน้อยๆนะคะเดี๋ยวโดนปรับนะคะต้องกินให้หมดนะคะ
มองดูดิที่มันผัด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 กะเพราอ่ะมันออกมาสีแบบเหมือนแกงใต้เลยอ่ะ
อืม